แพรวพราวแสงทองสุดทนกับมนุษย์ป้า มนุษย์ป้าอีหลีสาวเนย มาแต่งผู้นั้นผู้นี้ มาแต่งชีวิตผู้นั้นผู้นี้ แล้วโดนแพรวพราวสวนกลับแบบเจ็บ แฟนคลับกะสวนกลับคือกันแฟนคลับ
สวนกลับแบบตอนคอมเมนต์นะตอบคอมเมนต์แบบยาวเหยียดพี่น้อง
ตอบ คอมเมนต์
เป็นมนุษย์ป้าที่ แล้วยังมีมาคอมเมนต์อีกนะว่าคนอื่นมายุ่งเรื่องชีวิตตัวเองทั้งที่ตัวเองมายุ่งเรื่องชีวิตคนอื่น
คอมเมนต์ ไปยุ่ง ประมาณนั้น พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมาอัปเดตข่าวสารของแม่แพรวแล้วก็น้องนาริตะ วันนี้น้องนาริตะเปิดเรียนวันแรกค่ะ
ค่ะ
วันที่ 8 สิงหา น้องก็ไปเรียนที่นานาชาติเนาะ
นานาชาติ
นานาชาติที่รังสิตปทุมธานีค่ะพี่น้อง แล้วแม่แพรวเพิ่นก็ได้ลงคลิปไปส่งลูกไปโรงเรียนวันแรก
ค่ะ
แล้วคลิปนี้ก็เลยเป็นเหตุให้ คนคนนี้มาคอมเมนต์ มาแต่งเรื่องนู่นนี่นั่นค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเปิดคลิปที่แม่แพรวมาส่งน้องดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่เราจะเปิดแค่ช่วงตอนแรกที่แม่แพรวเพิ่นได้เว้าเนาะ
ค่ะ
อธิบายเกี่ยวกับโรงเรียนน้องค่ะพี่น้อง นี่ คลิปนี้นะคะ ขออนุญาต พี่แพรวพราวแสงทองด้วยนะคะ
ลงทางเพจแพรวพราวเนาะหมอลำแพรวพราว
เพิ่น ค่ะ เพิ่นลงทางเพจหมอลำแพรวพราวเพิ่นค่ะพี่น้อง นี่แหละเพจไอคลิปนี้แหละ มันก็เลยมีประเด็น แต่เสาเลยเด้
สวัสดีค่ะพี่น้องมาส่งนาริตะที่โรงเรียนเช้านี้นะคะ
ค่ะ
ก็เป็นวันแรกพี่น้องแบบว่าเปิดเทอม อาการก็คือ เมื่อคืนนี่ม่วนเล่นกับอายกับน้องมาย่อมนอน แต่ก็นอนประมาณ4 ทุ่ม4 ทุ่มก็ตื่นประมาณ6 โมงครึ่ง4 ทุ่มตื่นประมาณ6 โมงครึ่งก็มีเวลานอนอยู่8 ชั่วโมงครึ่งอยู่นะคะ แต่ว่าความที่ว่าบ่อยากตื่น แต่ก็ตื่นทันโรงเรียนมาถึงโรงเรียน8 โมงเป๊ะเลย แล้วทีเนี้ย เขามา ก็คุณครูพูดภาษาอังกฤษหมดเลย ไม่ใช่ปัญหาของลูกแล้วต่อไปคือจะเป็นปัญหาของแม่นะคะ แต่ว่ากะ ต่อไปคุณแม่ก็อาจจะได้เรียนรู้ไปพร้อมๆลูกนะคะ เพราะว่าเราไม่เป็นคนที่ไม่เก่งภาษาอยู่แล้วนะคะบัดที่เนี่ย พอเอาเขามา คือกระโปรงน้องอ่ะ มันยังไม่ได้น้องก็เลยยังไม่ได้ใส่ชุดนักเรียนคุณแม่ก็เลยบริทายให้เบิ่งเดี๋ยวจะมีคำถามอีกว่าทำไมน้องไม่ใส่ชุด นักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ากระโปรงไซส์น้องอ่ะมันเล็กแล้วทีเนี้ยคุณครูเขาสั่งตัดพิเศษให้บาทนี้ คือเพิ่นก็ได้ล่ออยู่น่าจะถึงวันจันทร์นะคะ วันเนี้ยเอาไปส่งคุณครูคุณครูกับมาถารับ แล้วน้องก็น้ำตาไหล เพราะว่าเข้าไปข้างในบ่คุ้นหน้าใครเลย แล้วคุณครูก็บอกแต่ภาษาอังกฤษ แล้วทีนี้น้องไม่คุ้นใครเลยน้องมอง ไป
มือแรกเนาะ
ไม่มีกิมฟอย ไม่มีเวกัสอะไรประมาณเนี้ย แต่น้องก็น้ำตาไหล แต่ก็ไม่ได้แบบว่าร้องไห้แบบว่าฟูมฟายแบบหนูไม่อยากเรียนหนูอยากกลับอันนี้คือไม่มีนะคะ แล้วทีเนี้ยคุณครูก็
รู้จักความแล้ว
เอาน้องไป เหมือนกับแบบไปคุยกับน้อง คุณแม่ก็ไปเซ็นเอกสารที่ห้องเหมือนธุรการ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวคุณแม่ไป หาคุณครูก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่กลับมาหา ไปแล้วกันย่างกลับมาหาลูก แป๊บเดียวยิ้มร่าเริงแจ่มใสค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราไปดูแป๊บนึงเดี๋ยวไป
ค่ะ พี่น้องฟังซ้ำนี่ก็เนาะผู้ใดอยากดูคลิปเต็มก็ไปดูที่เพจหมอลำแพรวพราวแสงทองค่ะ เพิ่นก็ได้ลงคลิปประมาณ 4 นาทีกว่าค่ะพี่น้องนี่ละค่ะพี่น้องแม่แพรวก็ได้แจ้งตั้งแต่เดือนช่วงนั้นเนาะว่าจะย้ายน้องเนาะ
แม่นค่ะ
ก็จะย้ายน้องกับเป็น
ย้ายมาอยู่ปทุม
ปทุมแล้วก็ล่าสุดเมื่อวานนี้ก็ได้ทำบุญเลี้ยงพระบ้านใหม่ที่น้องนาริตะป้าแจ๋วลุงเคนเนาะน้องโตเกียวต้องอยู่ประจำอยู่แล้ว
ค่ะ ต้องไปอยู่ ค่ะ
ย้ายมาเป็นคนรังสิตคนปทุมเรียบร้อยค่ะพี่น้องก็คือมาเป็นคนทางกรุงเทพเนาะ
แม่น
เรียบร้อยนี่แหละ แล้วมื้อนี้ก็เป็นมื้อเปิดเทอมมื้อแรก ก่อนหน้านั้นก็มีคนคัดค้านนู่นนี่นั่นหลายความคิดเห็นคนนะสาวเนยหลายคำพูดของคนเนาะแบบว่าเอาไปทำไมยังเด็กอยู่
เอาไปทำไมยังเด็กแบบเอาไปกับของเฮ็ดงานอยู่ทางยโสมากกว่า
ทางอีสานหลายกว่า
ภาคอีสานหลายกว่า แต่ว่าคือเอาลูกน่ะไปอยู่ไกลแท้ไปอยู่กรุงเทพจั่งซี้
มันก็มีหลาย
ประเด็นออกมา
ประเด็นหลายคอมเมนต์หลายพูดนู่นนี่นั่นจังสันจังสี่มันก็มีหลายเนาะพี่น้องเนาะก็เห็นในโลกโซเชียลแหละแล้วที่นี่มาคอมเมนต์ในเพจเพิ่นอีกในเพจนี้ของแพรวพราวล่าสุดนี่มื้อเช้านี่ที่เพิ่นลง2
ล่าสุดนี่แม่นบ่
ชั่วโมงก่อนน่ะ
ค่ะ
เฮาก็เห็นว่ามีมนุษย์ป้าคนหนึ่งมาแต่งแล้วพี่แพรวไม่ทนนะคือตอบกลับค่ะตอบกลับแบบ ให้รู้สึกหน่อยอะไรประมาณนี้เดี๋ยวไปอ่านคุณป้าคนนี้ก่อนค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ไปอ่านก่อนเนี่ยจากโพสต์นี้แหละที่นาริตาเปิดเทอมวันแรกโรงเรียนนานาชาติแม่แพรวโพสแล้วก็มีคลิปวิดีโอที่เปิดให้ดูเมื่อกี้เนาะแล้วมีมนุษย์ป้าคนนึงเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอย่างนี้ค่ะพี่น้องนี่แฟนคลับก็ไปตอบกลับไลน์ได้นี่คนนี่ตัวที่นี่ นี่เนาะ ถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อเช้าเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นใครแต่แฟนคลับเขาอธิบายให้ฟังเบิดอยู่เนาะ
ค่ะ
หาตังได้ก็เก็บไว้รู้ว่ารวยแก่เขาไม่ดูหรอกหมอลำอย่าผ่อนอะไรเยอะแยะเดี๋ยวเข้าตัวอ้าวที่นี่
แบบจักหน่อยห่าเฒ่ามาเขาเซาเบิ่งหมอลำ
เข้าเบิง เหมือนไปแต่งไปอันนั้นชีวิตเขานะพี่น้อง
ค่ะ
แล้วทีนี้ แม่แพรวพราวพี่แพรวพราวไม่ทนค่ะออกมาตอบกลับค่ะไม่ได้รวยค่ะแต่ทำมาหากินทำเพื่ออนาคตลูกและกะวงเล็บอย่าแต่งนี่พี่น้อง
อย่ามาแต่ง
อย่ามาแต่งเพิ่นเอาเฟซส่วนตัวเพิ่นตอบกลับเนาะ แล้วแฟนคลับก็ โอ้แต่หลายๆคนนี่
เดือดเลย
ก็เดือดร้อนก็แบบว่าโอ้โหคุณเป็นอะไรคะเดือดร้อนแทนแพรวพราวอีกแล้วหนึ่งแล้วแฟนคลับคนนี้ก็มาตอบกลับอีกว่ายุ่งอะไรกับเขาคะการศึกษามันก็คือสิ่งสำคัญของลูกสำหรับลูกคนเป็นแม่เขาคิดถูกแล้วที่เขาหาสถานศึกษาที่ดีๆให้ลูกและสร้างรากปักฐานที่มั่นคงให้ลูกอีกอย่างทุกอย่างที่เขาซื้อมันแปลงเป็นเงินได้ทั้งหมดคำว่าบ้านไม่มีทางขาดทุนด้วยใช่และอีกอย่างหมอลำมันเป็นศิลปะวัฒนธรรมอีสานและตอนนี้มันเป็นที่สนใจในทุกภาค
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณอยู่ในหุบเขาไหนมาคะ นี่ไง เว้าเรื่องหมอลำสาวเนยตอนนี้หมอลำนั่นถือว่ากระแสมาแรงอันดับหนึ่งเลยของประเทศไทย
แม่นดังไปแสดงหมอลำเฮ็ดได้ซุแนวเป็นฮอดดาราเป็นฮอดอินฟลูเป็นทุกอย่างเน็ตไอดอล
แม่น เน็ตไอดอลเป็นทุกอย่างได้ทุกหมดเป็นพรีเซนเตอร์เป็นอะไรได้ทุกหมดเข้าถึงทุกหมดสลัมหมอลำนี่คือเพิ่นวางแผนเพิ่นไว้อยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
พี่แพรวนี่ เพิ่นแบบว่าเหมือนหัวคิดการไกลนะเพราะว่าเพิ่นหาเงินมาตั้งแต่น้อยพี่น้อง
ค่ะ
หาเงินมาตั้ง20กว่าปีแล้วเพิ่นจะฮู้เด้
พูด
ว่าเงินส่วนนี้เฮ็ดหยังเงินส่วนนี้เอาไปทำอะไรซื้อที่ซื้อบ้านมันมีแต่เพิ่มพูนเด้ซื้อที่นี่
ที่กับบ้านนี่แฮ่งในกรุงเทพในกทมนี่พี่น้องสุดยอดเด้ออนาคตแฮ่งสิเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
แม่น ก็นั่นแหละเขาฉลาดทำอยู่แล้วแต่คุณเนี่ย แฟนคลับก็เลยผู้นี้ก็มาตอบกลับว่าคุณฉลาดคิดและวางแผนชีวิตของคุณให้ดีกว่าแพรวพราวแล้วหรือยังนี่ ถ้าไม่ได้มาหาเลี้ยงเขาก็อยู่เฉยๆดีกว่าเนาะน้องแพรวเขาเก่งฉลาดอยู่แล้วค่ะเขาทำสิ่งดีๆให้ลูกของเขาก็ดีแล้วค่ะนี่ เขาทำเพื่อลูกและเขายังทำมาหากินไม่ได้ทำให้คุณหรือใครเดือดร้อนอย่าอิจฉาคนอื่นเนี่ยคนนี้พูดถูกเนาะละกะ
ค่ะ
แล้วคนมนุษย์ป้าคนที่มาคอมเมนต์ว่าแพรวพราวนะก็มาคอมเมนต์อีกแบบ เหมือนจะเห็นบ่ทนนะทั่วไปลงนะพี่น้องเพิ่นก็มาตอบกลับเนาะนี่เพิ่นจะ มาตอบกลับอยู่เดี๋ยวเลื่อนไปก่อนเพราะว่าคอมเมนต์หลายหลาย
หลายคอมเมนต์หลายแรง
คอมเมนต์แบบมันเยอะมากเลยพี่น้อง ก็คือ
แล้วก็ว่าประมาณว่าทำไมคุณต้องมายุ่งกับชีวิตของเราประมาณนี้
ประมาณนี้นี่ ไอ้เฮาเอ่ยแคปไว้อยู่ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นจะลบบ่แต่ว่าแคปทันแหมพี่น้องแคปทันเนี่ย เดี๋ยวจะเลื่อนให้ดูสาวเนย เนี่ยจากที่โดนแพรวพราวตอบกลับแล้วก็แฟนคลับตอบกลับ แล้วก็มาคอมเมนต์อีกนะอยู่ใต้คอมเมนต์ ตัวทีตัวทีนี่ไง นี่พี่น้องคอยแคปไว้นี่นี่คอยแคปไว้อยู่นี่
แคปไว้แล้วสิลบคอมเมนต์ก่อน
เขาบ่ฮู้ว่าเราสิลบบ่แต่ว่าที่เราโพสต์อันคอมเมนต์อันแรกๆเราบ่ลบแหมแล้วว่าแล้วคุณมายุ่งกับฉันและคุณมายุ่งกับฉันทำไมชีวิตใครชีวิตมันว่าซั่นอ้าว แฟนคลับก็เลยตอบกลับอีกที่นึงว่าคุณไปเม้นเขาก่อนคุณมาเม้นในเพจเขาก่อนนะคะแล้วคุณป้าเสือกอะไรกับชีวิตเขาคะนั่นแฟนคลับก็ตอบกลับถามแน่เขาไปยืมเงินเจ้ามาใส่ติถ้าเขายืมนั่นเขาจัง
แล้ว
มาบอกเขาบอกแค่นี้ก็เข้าใจเนาะ
แม่นคุณมายุ่งกับเขาก่อนแล้วพอเขาตอบกลับแบบนี้คุณก็ไปตอบกับเขาว่ามายุ่งอะไรกับชีวิตมันบ่เออ
ใช่ ตอบกลับอีกไม่ยอมรับอีกนะ
แม่น
ไม่ยอมรับอีก
บ่ยอมรับพฤติกรรมกับของอันนี้ก็คือแบบเป็นมนุษย์ป้ามาแต่งเพิ่น
ควรไปรับยานะคะ ควรไปรับยาที่ช่องยานะคะ แนะนำประมาณนี้
ค่ะ
นี่แหละค่ะพี่น้อง เฮากะ โอ้ย คอมเมนต์อีหยังกะ ดูชีวิตครอบครัวให้ดีก่อนเนาะ
ค่ะ
ดูชีวิตครอบครัวตัวเองให้ดีก่อน
เพิ่นบ่เฮ็ดให้เพิ่น
ก่อนจะไปแต่งคนอื่น
เพิ่นบ่เฮ็ดให้เพิ่นเดือดร้อนดอก เอาง่ายๆ เพิ่น
แม่น เพิ่นมีปัญญา
ซื้อบ้านหลังนี้ พาลูกเรียนนานาชาติแล้วสิจมเลย อันนี้ก็บ่แม่น เพิ่นมีปัญญา เพิ่นวางแผนไว้แล้ว
เขาคิดดี
ค่ะ
เขาคิดเพื่ออนาคตลูก ตอนนี้เขาลำบาก จะทำงานลำบากเหนื่อยแค่ไหน เขาก็ทำเพื่อลูกทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
สื่อถึงทุกคน ความเป็นแม่ ความเป็นพ่อเป็นแม่ของทุกคน ต้องทนลำบากเพื่ออยากให้ลูกสุขสบาย เพื่อวางแผนอนาคตให้ลูกทำนู่นทำนี่
ใช่
แล้วเพิ่นแฮงอยู่ในวงการหมอลำนี่มา 20 กว่าปีแล้ว เพิ่นแฮงวางแผนการดีว่าจะไปต่อในทางใดเนาะพี่น้องเนาะเอา
ค่ะ
บ่ต้องไปแต่งเพิ่นดอก อ่ะ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สาวกุ๊กเขมราฐ
ค่ะ กับสาวเนย Esarn kabkhao ค่ะ
ค่ะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ